สวัสดีครับวันนี้มีธนบัตรมานำเสนอให้ชมสองฉบับนะครับเป็นธนบัตรหกสิบบาทหนึ่งร้อยบาทในสมัยรัชกาลที่เก้า เริ่มจากธนบัตรชนิดราคาหกสิบบาท ด้านหลังธนบัตร ภาพประธานนะครับ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ภาพตรงนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎร เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข ภาพด้านบนนะครับเป็นภาพเขื่อนคลองท่าด่านจังหวัดนครนายก อันแสดงถึงพระราชกรณียกิจ ด้านการพัฒนาและการจัดการทรัพยากรน้ำ ภาพล่างด้านขวานะครับตรงนี้นะครับเป็นภาพนาข้าวและชาวนา อันแสดงถึงพระราชกรณียกิจด้านการพัฒนาข้าวไทย ตรงนี้นะครับเป็นตัวเลขหกสิบไทยนะครับ เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร ส่วนด้านบนนะครับเป็นลายไทยประดิษฐ์รูปรวงข้าวนะครับ ด้านล่างธนบัตรนะครับ อักษรข้อความ ที่ระลึกเนื่องในโอกาสการจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบหกสิบปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ธนบัตรฉบับนี้ไม่ผ่านการใช้นะครับ ราคาประเมินฉบับละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขยายขึ้นมานะครับมุมซ้ายด้านบนนะครับเป็นตัวเลขหกสิบอาราบิก นะครับเป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร ส่วนตรงนี้นะครับเป็นลายไทยนะครับ มีความสวยงามอ่อนช้อยนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ มีราษฎรนะครับมารอเข้าเฝ้านะครับรอรับเสด็จนะครับ มุมบนด้านขวานะครับเป็นประกุดผ่า ด้านล่างนะครับตัวเลขหกสิบไทยนะครับ ตรงนี้นะครับลายไทยประดิษฐ์รูปรวงข้าวนะครับ พลิกมาด้านหน้าธนบัตรนะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงครองสิริราชสมบัติครบหกสิบปี ในวันที่เก้ามิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ธนาคารแห่งประเทศไทยเห็นเป็นการสมควรออกใช้ธนบัตรที่ระลึกชนิดราคาหกสิบบาท เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการเผยแผ่พระเกียรติคุณ และพระบุญญาธิการให้แผ่ไพศาลสืบไปนะครับ ด้านบนนะครับเป็นพระคุดผ้านะครับ ด้านล่างตัวเลขหกสิบไทยนะครับ ตรงนี้นะครับอักษรข้อความรัฐบาลไทย ด้านล่างนะครับหกสิบบาท ตรงนี้นะครับตัวเลขหกสิบอาราบิก บริเวณนี้นะครับเป็น ฟอยล์สีเงินสลักพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับต้องเอียงธนบัตรไปมานะครับ นะครับจะเห็นเป็น พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ รัชกาลที่เก้านะครับเป็นภาพสีนะครับ มีความสวยงามนะครับ เอียงธนบัตรไปมานะครับ สะท้อนแสงนะครับมีความสวยงามนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ มุมบนด้านขวาธนบัตรนะครับตาสัญลักษณ์ฉลองสิริราชสมบัติครบหกสิบปีนะครับ นี่ครับเวลาขยับธนบัตรไปมานะครับก็จะเห็นเป็นตัวเลข หกสิบอาราบิกและตัวเลขหกสิบไทยนะครับ นี่ครับมีความสวยงามนะครับ นี่ครับเอียงธนบัตรมาทางซ้ายนะครับเห็นเป็นตัวเลขหกสิบไทยนะครับ เอียงธนบัตรไปทางขวานะครับเห็นเป็นตัวเลขหกสิบอาราบิกนะครับ เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับ เป็นธนบัตรที่ระลึกชนิดราคาหกสิบบาท จำนวนการผลิต เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฉบับนะครับ ธนบัตรหกสิบบาทที่ระลึกนะครับทุกฉบับนะครับ ก็จะมีตัวเลขเก้าไทยนำหน้านะครับแล้วก็ตามด้วย หมวดอักษรนะครับเป็นหมวดทอธงนะครับ ทอธงหมายถึงพระมหากษัตริย์ ธนบัตรฉบับนี้นะครับกำหนดออกใช้เก้ามิถุนายนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ออกแบบและพิมพ์ที่โรงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย ขนาดของธนบัตรกว้างแปดสิบเอ็ดมิลลิเมตร ยาวหนึ่งร้อยหกสิบสองมิลลิเมตรนะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตร หนึ่งร้อยบาทที่ระลึกนะครับ ด้านหลังธนบัตรนะครับตรงกลางนะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ส่วนเบื้องขวานะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ธนบัตรฉบับนี้ไม่ผ่านการใช้นะครับ ราคาฉบับละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ขยายขึ้นมานะครับ ด้านล่างนะครับเป็นตัวเลขหนึ่งร้อยไทยเป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร ส่วนด้านล่างนะครับ อักษรข้อความ ราชาภิเษกสมรสครบหกสิบปียี่สิบแปดเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ อักษรข้อความ บรมราชาภิเษกครบหกสิบปี ห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ นะครับด้านบนตรงนี้นะครับก็มีลวดลายไทยประกอบธนบัตรนะครับ ส่วนภาพเบื้องขวานะครับเป็นภาพ พระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับ ด้านบนนะครับเป็นภาพประคุดผ่านะครับ พลิกมาด้านหน้าธนบัตรนะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ประกาศใช้ ห้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขนาดของธนบัตร เจ็ดจุดสองคูณสิบห้า เซนติเมตร ผลิตออกมาสองหมวดนะครับก็จะมี เก้าทอธงนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับจะเป็น เก้า อาร์ นะครับ นี่สังเกตนะครับ หมวดอักษรภาษาไทยนะครับเก้าทอธงนะครับส่วนด้านล่างนะครับหมวดภาษาอังกฤษนะครับเป็น เก้า อาร์ นะครับ ส่วน อีกหมวดหนึ่งนะครับก็จะเป็น เก้าทอธง เอส นะครับ ธนบัตรทุกฉบับนะครับจะเป็นเก้าทอธงนะครับ ส่วนหมวดภาษาอังกฤษนะครับจะมี เก้า อาร์ กับ เก้า เอส นะครับ ผลิตออกมาสองหมวดนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีธนบัตรมาให้ชม สองฉบับนะครับเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทที่ระลึกและธนบัตรหกสิบบาทที่ระลึกนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมขอบพระคุณทุกท่านที่ชมคลิปวิดีโอจนจบ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ